ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมา อ่าอยู่ที่บ้านนะ มีเป็นบรรยากาศอยู่ที่บ้านนะคะ อาจจะมีเสียงนกร้องไก่ขันนะคะ มีน้องหมาเดินเพ่นพ่านบ้าง แต่วันนี้นะจะเอาอะไรมาให้ดู นี่คือมะพร้าว มะพร้าวแก่ คำว่าแก่หมายถึงว่ามันไม่ใช่มะพร้าวที่ เราสามารถตักเนื้อกินได้อะนะคะ คือบางคนไม่รู้ไง อันนี้คือวิถีชีวิตของคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ชนบทนะ ก็จะเห็นได้ว่าอ่ามันจะมี ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าวอะไรเยอะแยะไปหมดนะ วันนี้ก็เลยเอามะพร้าวมาให้ดูเป็นมะพร้าวน้ำหอม ตั้งอันเนี้ยมันมีอายุมากแล้วด้วยพ่อปลูกไว้ตั้งแต่สมัยมัดยังเด็กๆนะ ต้นเนี้ย มันก็คือเป็นมะพร้าวที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ เดี๋ยววันนี้จะเอามาโชว์ว่ามันคืออะไร มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเนื้อมันแข็งแล้วนะคะ เป็นมะพร้าวแก่แล้วนะคะ แก่แต่มีผิวสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถเอาไปทำขนมได้เนาะ แต่ไม่ไม่นิยมเอาไปทำกะทิเนาะ เพราะว่ามันเป็นมะพร้าวน้ำหอม มันจะไม่ค่อยมัน มันจะมีรสหวานนะคะ เนื้อเขาอ่าพอคั้นน้ำออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นรสหวานซะมากกว่า เพราะว่ากะทิเราก็ต้องการความมันใช่ไหมมะพร้าวชนิดเนี้ยเขาจะไว้กินอ่อนนะคะ กินลูกกินอ่ากินน้ำแล้วก็สามารถที่จะตักเนื้อกินได้แบบไม่ไม่เนื้อของเขาจะไม่แข็งนะคะแล้วก็จะตักกินได้เหมือนที่เราเคยกินทั่วๆไปอ่ะมะพร้าวที่เราซื้อตามชายทะเลอะไรอย่างเงี้ยมะพร้าวมะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละเป็นเป็นเป็นชนิดเดียวกัน แต่วันนี้จะเอามาให้ดูเนี่ยอันนี้มันคือมะพร้าวแก่ อ่ะอันนี้คือมะพร้าวแก่เป็นทลายเดียวกันกับอันนี้นะคะ เป็นทลายเดียวกัน ซึ่งมัดเป็นคนสอยลงมาเองกับมือนะคะ เป็นคนสอยลงเองกับมือ เป็นมือสอยนะ มือสอยมือผ่าด้วยนะ เก่งมากเรื่องนี้ นะคะ เป็นเด็กต่างจังหวัดก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาที่เราเติบโตมา เราใช้ ชีวิตแบบวิถีชีวิตของคนชนบทจริงๆอ่ะ เราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ สามารถทำเองได้ด้วยนะ สอยมะพร้าวเอง ปอกมะพร้าวเองก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้จะปอกให้ดูด้วยนะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามะพร้าวเนี่ยทลายเดียวกันเนี่ย ปกตินะ ปกติเดี๋ยวจะให้ดูนะมะพร้าวที่ มะพร้าวที่เขา มีเนื้อแบบเนี้ย เนื้อแข็งๆแบบเนี้ยค่ะ เขาจะมีน้ำที่ ได้ยินไหม เขาจะมีน้ำอยู่ข้างในเวลาเขย่าแล้วมันจะมีน้ำอยู่ข้างในก็คือเป็นมะพร้าวที่ อ่าเป็นมะพร้าวแก่ที่ เขาเรียกว่าน้ำตึงอ่ะเออไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเรียกแบบนั้นนะคะ ได้ยินเสียงนกกระเหว่าไหมทุกคนนี่คือบรรยากาศที่ต่างจังหวัดชนบทที่มีแต่นกกระเหว่านกเขานะคะ นอกเรื่องนิดนึงแล้วก็ลมพัดเย็นๆนะลมพัดเย็นๆอ่ะอันนี้คือมะพร้าวที่ เขาแก่แล้วพอเขย่าแล้วจะมีเสียงน้ำก๊อกแคกก๊อกแคกก๊อกแคกแบบนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นมะพร้าวที่อยู่ในทลายเดียวกัน มะพร้าวที่อยู่ในทลายเดียวกัน แต่ แต่มันไม่มีน้ำทุกคนดูดิมันไม่มีน้ำอะเขย่ายังไงก็ไม่มีน้ำเออ สมัยเด็กๆนะมัดก็ชอบแบบเอ้ยลุ้นลุ้นกับมันอะลุ้นกับมันแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะแต่บางคนก็อาจจะรู้ว่ามันคืออะไรใช่ป่ะ เนี่ยมันเขย่าแล้วมันไม่มีน้ำน่ะ ทั้งทั้งที่เขาเป็นทลายเดียวกันเดี๋ยวมัดจะลองปลอกให้ดูนะคะว่าทำไมเจ้าลูกเนี้ยมันไม่มีน้ำ และทำไมอีกลูกนึงอ่ะมันมีน้ำนะคะเพราะว่ามันมันมีความพิเศษอะไรดีกว่านะคะเดี๋ยวมาปอกให้ดูเลยนะเดี๋ยวมาดูมือปอกคนนี้นะปอกเก่งมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวมัดจะมาปอกให้ดูนะคะว่าทำไมมะพร้าวลูกเนี้ย มันมีน้ำ นะคะแล้วมะพร้าวลูกเนี้ยมันไม่มีน้ำ เนี่ยเขย่าแล้วมันไม่ขอกแขกขอกแขกทั้งทั้งที่เขาเป็นทลายเดียวกันนะคะไอ้ความแก่ของเขาก็จะประมาณนี้เนื้อของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะมันไม่สามารถใช้ช้อนตักกินได้เหมือนมะพร้าวอ่อนทั่วไปอะนะ เออมาเดี๋ยวปอกให้ดูเลยนะคะนี่คือมือปอกนะคะมือสอยแล้วยังเป็นมือปอกด้วยเขาเป็นมะพร้าวที่ค่อนข้างแก่นะคะค่อนข้างแก่เลย อ่ะเดี๋ยวมัดจะลองปอกให้ดูทั้งสองลูกนะคะ ทุกคนระวังนะ โห มีดอันนี้ค่ะคมมากๆมันคมมากๆนะทุกคน ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ามัดเป็นคนที่ฝึกมาตั้งแต่เด็กเรื่องของการปอกมะพร้าวอ่อนนะคะปอกมะพร้าวอ่อนแบบนี้ค่ะ ต้องจับมีดให้มั่นนะคะเราจะได้ไม่ไม่แฉลบโดนมือเนาะ นี่คือมะพร้าว มะพร้าวทลายเดียวกันนะคะทลายเดียวกันแต่ทำไมมันไม่มีน้ำไม่เข้าใจเลยอะ อ่า หลายคนอาจจะเดาออกแล้วแหละว่าทำไมถึงไม่มีน้ำนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราปอกแค่นี้ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวลองปอกอีกลูกนึง อ่ะปอกมาได้ก็จะประมาณนี้นะคะอีกลูกนึงที่มันมีน้ำขอกแขกขอกแขกขอกแขก เดี๋ยวเขย่าเราเขย่าใส่ไม้ดูมันจะดังขอกแขกนะคะแต่ลูกนี้มันไม่ดังอ่ะ มันเงียบมากเลย แต่ลูกมันก็จะไม่ค่อยหนักเหมือนที่ ที่มีน้ำด้วยนะอันเดี๋ยวลองปอกลูกนี้ด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะมีเสียง นกบ้างเสียงไก่บ้างนะเป็นไก่ของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาเลี้ยงไว้เนาะแต่ที่บ้านมัดไม่ได้เลี้ยงไก่นะคะเพราะว่า ตั้งแต่พ่อไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่เขยก็เคยเลี้ยงแต่ว่าไม่มีเวลาดูแลเขาก็เลยไม่เลี้ยงดีกว่า ตอนนี้ก็มีของเพื่อนบ้านค่ะ อยู่ชนบทอากาศดีมากทุกคนถึงว่าบางบางบางวันนะกลางวันถ้าเกิดไม่มีลมเนี่ยเขาก็จะร้อนนิดนึง แต่มันก็มันก็เป็น เป็นธรรมดาของฤดูที่ใกล้ฤดูร้อนนะคะ ปกติมันมันมันก็จะเย็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนอะ อ่ะ อันนี้คือลูกที่มีน้ำ อันนี้คือลูกที่ไม่มีน้ำนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ลูกที่ไม่มีน้ำเนี่ยจะลูกเล็กกว่านิดนึง ลูกเล็กกว่านิดนึงนะคะ คงมองเห็นเนาะ แล้วลูกนี้มันจะไม่ค่อย มันจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ แล้วก็จะหนักกว่าด้วย อ่ะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดลองผ่าลูกที่มีน้ำก่อนที่เขย่าแล้วมีน้ำเอาไหมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมน้ำกันด้วยแหละ มันก็มันก็ชิมได้มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แต่น้ำเขาก็จะไม่อร่อยเหมือนมะพร้าวอ่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำกันด้วยนะคะ เดี๋ยว มะพร้าวที่มีน้ำนะคะ มัดขออนุญาตตัดก้นแบบนี้นะ ตัดก้นแบบนี้นะคะ เพื่อให้วางได้แบบนี้นะคะ แต่มะพร้าวที่ไม่มีน้ำเนี่ย เดี๋ยวมัดขออนุญาตปอกทั้งหมดเลย ปอกทั้งลูกเลยนะ ลูกเขาเล็กมาก <laughs> ลูกเขาแค่กำมือเดียวเองอะ โอเค เดี๋ยวมัดขอทำความสะอาดก่อนนะ พอเราหันกล้องกลับไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> นี่คือต้นพวงคามนะคะ พวงคามที่ที่พี่ชายซื้อมาปลูกให้นะคะ พี่ชายซื้อมาปลูกให้แล้วก็เป็นต้นสนฉัตรนะคะ เป็นนู่นต้นมะพร้าวนะคะ ที่ไปเอามา <laughs> ที่ไปสอยมานู่นเลยนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ความจริงอะพ่อปลูกไว้เยอะมากนะคะ ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันมีต้นไม้บังอยู่เนาะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อยู่นู่นไกลๆนู่นเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาผ่าออกมาแล้วเนี่ย ความต่างของเขาจะเป็นยังไงเนาะ อุ๊ฟ พอลมไม่พัดก็คือร้อนมากเลย ร้อนมากเลย ในกล้องอะมัดดูขาวมากเลยนะคะ ในกล้องอะดูขาวขาวนะ แต่ <laughs> ตัวจริงไม่ได้ขาวนะคะ กล้องช่วยไว้นะ <coughs> อืมได้ยินข่าวว่า ได้ยินข่าวว่า <coughs> ตอนนี้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่กำลังระบาดเหรอ นะพี่สาวมาบอกเมื่อกี้ว่า เออไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่กำลังระบาดนะ ระวังหน่อย เพราะว่าเป็นห่วงแม่เนาะเอออะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบแกก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังตัวเองนะคะ เพราะว่าบางทีไม่ค่อยได้ใส่ บางทีก็ไม่ค่อยได้ใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยออกไปข้างนอกก็ต้องระวัง เพราะว่ามัดอะ <coughs> ปีที่แล้วอะ กลับมา ปีที่แล้วช่วงเดือน เดือนเอ่อเดือนกันยากลับมา ปีที่แล้วน่ะ ช่วงช่วงไหนนะช่วง ช่วงใกล้ๆปีใหม่ ช่วงใกล้ๆคริสต์มาสอ่ะเออเป็นโควิด แล้วก็เอามาติดแม่ ก็คือรู้สึกแบบนี่เหมือนกันนะ แต่ว่าทุกคนเข้าใจอ่ะ ทุกคนเข้าใจ แต่ว่าก็เลย ก็ก็เลยพี่สาวก็เลยบอกว่ามันเป็นห่วงแม่ไม่อยากให้เอาอะไรมามาติดแก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่กำลังระบาดอะไรอย่างเงี้ยแกก็แบบเป็นห่วงแม่เนาะเป็นห่วงแม่กลัวว่าจะเอามาติดแม่เหมือนบอกเตือนไว้ว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกก็ป้องกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะ <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวจะลองพาให้ดูนะทุกคนว่า ไอ้เจ้า ลูกที่มีน้ำ ลูกที่มีน้ำที่มัดผ่าที่มัดเฉือนก้นไว้แบบนี้เนาะ เนี่ย นะเดี๋ยวจะผ่าแล้วก็จะกินน้ำให้ดู แต่มันเป็นมะพร้าวแก่นะคะ ก็น้ำเขาก็คงจะไม่อร่อยเท่าไหร่หรอก แต่คือจะผ่าให้เปรียบเทียบให้ดูว่ามะพร้าวสองลูกนี้มันเป็นทลายเดียวกัน แต่ทำไมอีกลูกนึงมีมีน้ำอีกลูกนึงไม่มีน้ำนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่านี่มือผ่า มือ <laughs> มือสอยมือผ่านะคะ มือสอยมือผ่า ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัว เซียนค่ะเซียน ว้าว อ่ะผ่าจนฝาหลุดไปเลยทีเดียวนะฝาหลุดไปเลยทีเดียว นี่มันมีน้ำมันมีน้ำมันมีน้ำไม่ค่อยเยอะอะค่ะ น้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ จะลองดูดน้ำขึ้นมา อืม น้ำอร่อยอ่ะ ขออภัย ขออภัยเสียง เสียงดูดนะ ดูดแค่ทีเดียวก็หมดแล้ว เพราะว่าลูกเขาเล็กมาก เดี๋ยวเทน้ำที่เหลือทิ้งหน่อย เนี่ยค่ะ <coughs> นี่คือลักษณะของมะพร้าวที่ที่สอยลงมาเมื่อกี้ ไอ้ที่ที่สอยลงมาทลายเดียวกัน แล้วก็ มันก็จะแบบน้ำเนื้อมันก็จะแข็งแข็ง เนี่ยเนื้อเขาอะ เนี่ยเนื้อเขาก็จะแข็งๆประมาณนี้ค่ะแข็งมาก แข็งแบบแข็งจริงๆแข็ง จะทำอย่างนี้ต้องระวังนะคะเนี่ย เคยพลาดโดนมือด้วยเจ็บ เลือดซิบ เนื้อเขาก็จะแข็งๆแบบนี้ อืม เหมือนแสงแดดมันโดน อืม อืม อืมเนี่ยเนื้อเขาจะแข็งแบบนี้เลย เนื้อเขาจะหนามาก แต่อย่างที่บอกมะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวอันเนี้ย เขาจะ เขาจะไม่ค่อยมันเขาเลยไม่ได้ยมไม่ไปทำกะทิ อาจจะไปผสมกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะมีรสหวานไง เขาจะไม่ค่อยมันมากเขาจะมีรสหวานนะคะ อืม ก็คือจบไปแล้วนะลูกนี้คือผ่าให้ดูแล้วนะ คือว่ามีน้ำแล้วก็กินน้ำไปเรียบร้อยละ ตอนนี้มาดูลูกนี้ดีกว่าลูกนี้อ่ะที่มันไม่มีน้ำอ่ะ เดี๋ยวมาจะลองผ่าให้ดูนะ เขาบอกว่าเวลาก่อนผ่าให้เคาะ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 มันก่อน เสียงดังไปไหมอ่ะ เคาะเคาะเอาสันมีดเคาะเคาะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ผ่าเขา ผ่าเขาด้วยการใช้สันมีดเคาะเคาะเขาอะค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเจ็บนะเคาะไปตรงเคาะไปตรงเนี้ยตรงตรงรอย มะพร้าวอะมันจะมี <coughs> มะพร้าวมันจะมีเขาเรียกว่ารอยของเขาอะค่ะรอยแบบเนี้ยให้เคาะไปตรงนั้นนะคะ เคาะลงไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแตก นี่ อ้าวได้เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็จะให้ดูว่าทำไมมะพร้าวลูกนี้มันไม่มีน้ำทั้งๆที่มันเป็นมะพร้าวจากทลายเดียวกันอู หลายคนคงไม่รู้เด็กชาวกรุงอ่ะหนูหนูชาวกรุงที่ดูคลิปเอ่อ มัดอยู่ <laughs> จะเรียกป้ามัด <laughs> จะเรียกป้ามัดหรือพี่มัดหรือน้ามัดอะไรก็ได้นะคะ ที่ใครใครไม่เคยเห็นนะมาดูเลย นี่ มันคืออะไร ทุกคน มันคือมะพร้าวกะทิ มันคือมะพร้าวกะทิทุกคน มันจะไม่มีน้ำเนื้อมันจะฟูขึ้นมาเลย เนื้อมันจะฟูฟ่องขึ้นมาเลยนี่คือมะพร้าวกะทิ นะคะมะพร้าวกะทิเนี่ย อ่านในเน็ตเคยอ่านในเน็ตนะแต่ตอนนี้ไม่รู้นะเขาขายกันเท่าไหร่ ลูกนึงน่าจะตกประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทมันแล้วแต่ขนาดของลูกมะพร้าวนะคะแต่ลูกเนี้ยมันลูกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะลูกเล็ก ลูกเล็กนะ ก็อาจจะประมาณห้าสิบบาทหรือเปล่านะ ไม่รู้บ้านใครมี ถ้าเกิดบ้านใครมีอ่ะลองคอมเมนต์มาคุยกันด้วย ลองคอมเมนต์มาบอกสินะคะว่าที่บ้านก็มีนะ ที่บ้านก็มีหรือใครที่ดูอ่ามัดจากเพจเนาะก็ลองถ่ายรูปมาให้ดูด้วยก็ได้ ถ่ายรูปลงมาในเพจอะนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้แบบเห็น หรือถ้าเกิดใครอยากขายอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมาโพสต์ขายดูได้นะคะ เขาบางคนเขานิยมกินเขาบอกว่ามีกรดยูริกสูงมาก เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใครเป็นเกาต์เป็นรูมาตอยด์ก็ไม่ควรกินเนาะ <laughs> ไม่กรดยูริกสูงนะคะ อ่า นี่ นี่คือมะพร้าวกะทินะคะ เขาเรียกว่ามะพร้าวกะทินะ เออ ถ้าเกิดว่าบ้านใครไม่มีนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามาขยายพันธุ์ยังไงนะว่า ไม่รู้ว่า มาขยายพันธุ์จากลูกของต้นนั้น มันจะเป็นมะพร้าวกะทิต่อไปหรือเปล่า มันจะกลายเป็นสายพันธุ์อื่นไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็ที่บ้านมีมะพร้าวกะทิ <laughs> ใครอยากกินก็บอกมาเดี๋ยวส่งไปให้กิน <laughs> เดี๋ยวส่งไปให้ใครอยากกินนะคะ ถ้าเกิดว่าสอยลงมาเนี่ยทลายหนึ่งอาจจะเจอสักลูกสองลูก หายากหายากมากสมัยนี้นะ สมัยนี้ตอนนี้ที่บ้านมัดหายาก แต่ว่าที่อื่นที่เขาปลูกกันเยอะๆก็น่าจะมีเยอะอยู่นะคะ นี่คือมะพร้าวกะทินะ เวลากินก็ <coughs> ใช้ช้อนเนี่ยตักกินได้เลยนะ เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะลองตักให้ดูว่าความความอะไรอะความนุ่มของเขาอะมันเป็นยังไง ความนุ่มของเขานะ อันนี้มัดอะถือมาสองลูกนะคะ ทลายเนี้ยมันมีอยู่สองลูก เนี่ย อันนี้ก็ไม่มีน้ำเห็นไหม เนี่ยมันไม่มีน้ำ นะ เดี๋ยวจะ <coughs> ลูกนี้เดี๋ยวจะปอกให้ดูด้วยนะคะ แต่จะไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ มือปอกเห็นแล้วว่าปอกเก่งนะ แต่ไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะ นี่คือมะพร้าวกะทิอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะ อ่า ทุกคนดูอีกลูกหนึ่ง อีกหนึ่งลูก อุ้ย บางคนเห็นมีดแล้วกลัวเนาะ มีดใหญ่มากเลยนะ มันต้องใช้มีดแบบใหญ่ๆนะทุกคน มันจะได้ปอกได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ต้องเสียวด้วยนะคะ ว่า <laughs> มันจะโดนมือหรืออะไร บางทีอ่ะเป็นสมัยที่มัดเด็กๆอ่ะ พ่อเขาจะ เขาจะรู้ว่าเป็นมะพร้าวกะทิ อย่างเช่น สมมุติว่าเขาสอยลงมาเนี่ย น้ำมันจะคอนๆนะคะ มันจะดังก้องแก้งก้องแก้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าทลายนั้นเนี่ยตกลงมาแล้วมันไม่มี น้ำเหมือนลูกที่ <coughs> ที่ปอกให้ดูว่ามันเป็นกะทิเนี่ยนะ พ่อเขาจะทุบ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  ทุบทั้งเปลือกเลยแบบว่าเอาทุบกับพื้นอ่ะ ทุบกับดินอ่ะ ให้เนื้อข้างในเขาฟู เนื้อข้างในเขาก็จะฟูแล้วมันจะแบบอร่อยมากนะคะ เวลาเป็นเด็กๆอ่ะก็จะกินใส่น้ำผึ้งบ้าง ใส่น้ำตาลบ้าง ความเป็นเด็กนะคะ จริงๆแล้วกินเฉยๆเปล่าๆก็อร่อยนะ หรือว่าเขาเอาไปทำขนมไทยก็ได้นะ พวกเอาไปผสมกับอาจจะ ทำเป็น ใส่กับพวกบวชบวชบวชฟักทองอะไรอย่างเงี้ยบวชฟักทองบวชมันบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่เจ้าเนี้ยลงไปด้วยนะใส่เจ้าตัวเนี้ยลงไปด้วยใส่เจ้ามะพร้าวกะทินี่ลงไปด้วย ทำเป็นอาจจะแบบตัดเป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็ใส่ลงไป ไม่ใช่ใส่ลงไปต้มนะคะอาจจะใส่ลงไปตอนที่เขาเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยใส่ลงไปในในชามที่เราจะกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความอร่อยนะลองดูใครบ้านใครมีก็ลองทำดูนะคะ ลองทำดูเนาะเนี่ยเวลาเคาะเขาก็จะ เขาก็จะแบบ ฟูไปด้วยนะ แล้วก็จะแงะเขา เห็นไหมเขาไม่มีน้ำอะทุกคนดูดิ นี่ เห็นไหม เออ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูด้วยนะคะดูอย่างนี้คงไม่ค่อยชัดเนาะ ที่มัดทำใช้คลิปถ่ายวิดีโอเนี่ยใช้ฟิลเตอร์ช่วย <laughs> ใช้ฟิลเตอร์ช่วยเพื่อความสวยนะคะเพื่อความสวยตัวจริงก็ไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะ อ่าเห็นไหม ให้ทุกคนดูชัดๆอีกที ให้ทุกคนดูชัดๆอีกที ชัดไหม ชัดสินะนี่คือมะพร้าวกะทิทุกคน บ้านใครมีก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ บ้านใครมีก็ ก็คุยกันได้หรือไม่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันขายได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันขายได้นะทุกคน ลองไปขายดูนะเพราะว่าเคยดูใน search ใน Google น่ะเขาบอกว่าลูกละห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทเลยแหละลองเข้าไปดูใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะลองเข้าไปลองเข้าไปดูนะว่าเขาขายกันไหม พูดถึงมันเป็นมูลค่านะมันสามารถสร้างมูลค่าได้นะเพราะว่ากระทลายหนึ่งเนี่ยมันจะมีลูกสองลูกเท่านั้นแหละนะคะมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีเยอะนะทุกคน นี่คือมะพร้าวกะทินะคะกะทิ มันจะต้องเป็นมะพร้าวชนิด เขาเรียกว่ามะพร้าวน้ำหอมลูกเล็กเท่านั้นเนาะคิดว่านะไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้คือที่บ้านเนี่ยมีแค่ลูกเล็กไง คือลูกใหญ่เขาไม่ได้เป็นกะทิไง มีแต่ลูกเล็กที่เป็นกะทิ นะคะ น่ากินมาก อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวจะตักให้ดู เดี๋ยวนี้จะไปให้พี่สาว เดี๋ยวนี้จะตักให้ดู เนื้อเขาจะนิ่ม เพราะว่าผ่าออกมาเมื่อกี้มันไม่มีน้ำเลยเนื้อเขาจะนิ่มมาก ความจริงมันต้องทุบอะต้องทุบให้เขาแบบเนื้อฟู นะคะ เพราะนี่เขายังเหมือนเขายังไม่ค่อย เขายังไม่ใช่มะพร้าวแก่ แก่ที่แบบนั่นน่ะเขาก็เลยเนื้อเขาไม่ค่อยฟูนะคะ เนี่ยดูสิทุกคนมันตักได้อย่างนี้เลยอะ เนี่ยดูดิ <laughs> ตักได้ขนาดนี้เลยอะ เนี่ย เดี๋ยวจะชิมให้ดู ความมัน ความมัน ดูความมัน ความมันของเขา มันมาก มันย่อง เนื้อเขาจะนุ่มๆ ถ้าเขาแบบเป็นมะพร้าวแก่จริงๆนะ ข้างในเขาจะฟูกว่านี้ แล้วจะนุ่มกว่านี้นะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างแข็งนะ ว่าเคี้ยวไปแล้วเหมือนเคี้ยวกะทิ <laughs> เหมือนเคี้ยวกะทิเลยอ่ะ อืม อืม อร่อย อืม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาผ่ามะพร้าวให้ดูนะคะ เผื่อใครไม่รู้จักมะพร้าวกะทินะคะ ก็เลยแบบว่าเอามาให้ดูว่า เอ๊ะทำไมมะพร้าว เอ่อ เผื่อไป เผื่อไปเจอแล้วคิดว่ามะพร้าวมันอาจจะเป็นมะพร้าวเสีย มะพร้าว เอ่อ ไม่สมบูรณ์หรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วมันคือมะพร้าวกะทินะคะ มะพร้าวกะทิที่เรา เอ่อ ผ่ามาแล้วมันไม่มีน้ำ เนื้อมันจะฟูอยู่ข้างใน เออ นั่นแหละ กินก็อร่อยนะคะ อร่อย แต่อย่ากินเยอะเนาะ อืม อย่ากินเยอะนะ <laughs> นะคะ อาจจะมีคอเลสเตอรอลเยอะนะคะ อืม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาโชว์วิธีผ่ามะพร้าว เออ <laughs> ไม่ใช่นะคะ อ่า ก็เผื่อเพื่อนๆไม่เคยเห็นนะคะ น้องๆเด็กๆรุ่นใหม่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ มีมะพร้าวกะทิที่บ้านนะคะ ในเพจนะ ในเพจก็ สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็ เอามาใส่ในคอมเมนต์ให้เห็นกันบ้างก็ได้นะคะสำหรับว่าใครที่มีมะพร้าวกะทิที่บ้านเนาะเอามาโชว์กันหน่อยว่าเป็นยังไงลูกใหญ่แค่ไหนนะคะเพราะที่เนี่ยลูกเล็กนิดเดียวนะ เอามาโทอ่าอะไรอะถ่ายรูปแล้วก็มาโชว์ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะอ่าคลิปนี้คงขอลาไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเห็นอะไรในชนบทในวิถีชีวิตที่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะสำหรับ สำหรับ คนที่ไม่เคยเห็นนะคนที่อยากรู้เนาะ บางคนที่อยู่แต่ในเมืองไม่เคยเห็นวิถีชีวิตของคนชนบทนะอยากจะเห็นอะไร ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะลองคอมเมนต์มาคุยกันหรือไม่ก็สวัสดีทักทายกันนะคะคิดถึงกันได้นะคะ เออนะคะคลิปนี้คงขอลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ คลิปนี้มัดลาไปก่อนละนะคะบ๊ายบาย